สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมา สัมภาษณ์เกี่ยวกับเจ้าของบริษัทนะครับ Buranapa Group จำกัดนะครับ
เป็นบริษัทที่ผลิตลังไม้แล้วก็พาเลตไม้ครับ ในวันนี้ก็จะมีคำถามมาถามเกี่ยวกับ เป็นผู้บริหารก็ คำถามข้อแรกก็คือจะถามก่อนว่า ประวัติของโรงไม้เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วมี อะไรที่อยากจะบอก
บริษัท Buranapa Group เปิดมาตั้งแต่ 2521 นะครับ นับมาถึงปัจจุบันก็ 34 ปี โดยตั้งต้น ทำขาตู้เย็นไม้ นะครับ ซึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน ขาตู้เย็นทำจากไม้ทั้งหมด เมื่อการเวลาผ่านไป พาเลต ขารองตู้เย็นก็เปลี่ยนมาเป็นพลาสติก บริษัทก็เลยเปลี่ยน ลายธุรกิจจากเดิมขาตู้เย็นก็เปลี่ยนมาเป็น ลังไม้ แล้วก็เพิ่มมาเป็นพาเลตไม้เพิ่มลังไม้ มาในปีหลังๆครับ
แล้ว เวลานำเข้าไม้มีการสั่งไม้มาจากไหนครับเพราะว่าในประเทศไทยก็ ไม้ไม่น่าจะพอหรือว่า ซื้อมาจากที่ไหน
ตอนนี้เรามีใช้ไม้อยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือไม้ยางพารา ที่ซื้อในประเทศไทย ไม้ยางพารา เมื่อก่อนเราใช้ไม้ยางพาราเป็นหลัก
ครับ
100% แต่เนื่องจากไม้ยางพารามีปัญหาในเรื่องของปริมาณ เราก็เลยมีนำเข้าไม้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม้ที่เรานำเข้าก็มาจาก ประเทศบราซิล แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็อีกหลายประเทศ ซึ่งเรานำเข้าจากทั่วโลก ตอนนี้ปริมาณนำเข้าก็ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 70 ตู้คอนเทนเนอร์
แล้ว บริษัทเนี่ยครับก็น่าจะมีเยอะแยะครับแล้วบริษัทนี้มีคู่แข่งเช่นบริษัทอะไรบ้างครับบอกได้ไหมครับ
คู่แข่งเยอะครับบอกไม่หมด คู่แข่งมีเยอะมาก ทุกธุรกิจก็มีคู่แข่งอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะไม้พาเลทก็มีคู่แข่งเยอะ แต่เราก็พยายามทำให้ตัวเองแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ เรื่องของวัตถุดิบ เรื่องของการทำงาน หลายๆส่วนเพื่อที่จะพัฒนาให้ลูกค้ามั่นใจ แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆ
แล้วตั้งแต่เริ่มแรกที่เปลี่ยนมาเป็นทำพาเลตไม้หรือลังไม้ รู้สึกว่าตอนนั้นกับตอนนี้มีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้นไหม
โอ้เพิ่มขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกวัน
เช่น
ตั้งแต่ เมื่อก่อนที่เราทำงาน มีคนงานอยู่แค่ไม่กี่สิบคน ไม่มีระบบการทำงาน ไม่ต้องมีระบบ ISO ไม่ต้องมีระบบ การส่งออก IPPC จนปัจจุบันเรามีพนักงานมากกว่า 300 เรามีพนักงานออฟฟิศมากกว่า 50 คน เรามีวิศวกร ตั้งหลายคน มีผู้จัดการแผนก ปัจจุบันเราเติบโตจากเมื่อก่อน เป็น 10 เท่าตัว
แล้วคิดว่าจุดเด่นของบริษัทของ คุณพ่อพาเลทนี่ มีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
จุดเด่นของบริษัทก็คือเรื่องของคุณภาพสินค้า เราทำสินค้าเกรดพรีเมียม หรือว่าดีที่สุดเท่าที่ลูกค้าจะหาได้ เรามีกำลังการผลิตที่ถือว่ามากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งลูกค้าไม่ว่าจะซื้อ ตั้งแต่ 10 100 พันถึงหมื่น เราสามารถรับออเดอร์ได้หมด
แล้วขั้นตอนการผลิตไม้ถือว่า ไม้กว่าที่จะออกมาเป็นลังไม้หรือพาเลตไม้ได้หนึ่งตัวผ่านกระบวนการเยอะไหมครับหรือว่าต้องใช้เครื่องจักรหรือว่าอะไรประมาณนี้
กระบวนการเหมือนง่าย แต่ว่า ในการที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ ก็ ยาก แต่กระบวนการทำพาเลทเนี่ยง่าย ก็คือ 1 นำไม้มาตัด นำมาผ่า นำมาใสให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ แล้วก็นำไปประกอบตามแบบที่ลูกค้าต้องการ แค่นั้น
ตอนนี้บริษัทได้ยืนอยู่จุดไหนแล้วครับ ประมาณแบบว่า อืม
คือบริษัทเรามีตั้งเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการขายหรือการพัฒนาเนี่ยทุกปี ซึ่งที่ผ่านมา 2-3 ปีที่เราทำแผนธุรกิจมาเนี่ย เราก็เข้าเป้ามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขาย กลุ่มการขายหรือการพัฒนาต่างๆเราพัฒนาไปตลอดแต่ถามว่าถึงจุดไหนมันไม่มีวันสิ้นสุดเพราะเมื่อมาถึงจุดที่เราตั้งเป้าไว้ปีต่อไปมันก็จะขยับไปอีกมันก็จะเพิ่มอีกมันก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆแต่ว่าจุดสำคัญก็คือเราจะเป็นผู้นำในเรื่องของการทำพาเลทไม้ลังไม้แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากไม้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้
มันเพิ่มขึ้น แล้วคิดว่าประมาณอีกสัก10 ปีข้างหน้าจะสามารถทำตามเป้าหมายได้หรือยังครับ
ไม่ถึง10ปีตั้งเป้าไว้แค่3ปี
แล้วเคยคิดท้อแท้หรือว่าแบบว่าคิดจะวางมือบ้างไหมครับ
ยังครับ
โอ้
เพราะตอนนี้ลูกชายยังไม่ทันคือการพัฒนาธุรกิจมันเกิดขึ้นทุกวันทุกเดือนแล้วก็ทุกปีในการทำธุรกิจมันไม่มีวันจบนะครับเพียงแต่ว่าเรามองว่าบริษัทจะไปทางไหนเท่านั้นเองแล้วมันก็จะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่ตอบว่ายังไม่มีแผนที่จะวางมือหรือท้อแท้ก็คือแสดงว่าตั้งแต่เปิดมายังไม่มีปัญหาอะไรที่หนักหรือจะทำให้คิดจะเปลี่ยนทางบ้างเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนทางจากพาเลทไม้หรือลังไม้เหรอไม่มีครับเพียงแต่จะมีครอบคลุมสินค้าหรือบริการอื่นๆเพิ่มมากขึ้น
ขอบคุณครับ
อ๋องั้นวันนี้ก็คือได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพาเลตไม้และลังไม้ไปก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวคือจะมีไปที่สถานที่จริงก็จะไปถ่ายทำคือไปถ่ายลังไม้หรือที่เขาผลิตกันจริงๆนะครับขอบคุณครับ
วิธีการทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงงาน Buranapa Group เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เราก็จะมีพี่พาไปดูโรงงานนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบนะคะ ขอแนะนำว่าเป็นพี่เจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวจะพาพวกเราทั้งหมดเข้าไปดูโรงงานนะคะ ว่าจะมีกระบวนการผลิตอะไรบ้าง ก่อนที่จะได้ผลิตมาหนึ่งตัวนะคะ เลยค่ะ
เออ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างหน้าโกดังเก็บไม้แล้วนะครับ ก็เพื่อป้องกันก็ต้องใส่แมสเพื่อกันฝุ่นนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้พี่เจี๊ยบอยู่ข้างในแล้วนะคะ เราไปหาพี่เจี๊ยบกันเลยค่ะ ค่ะน้องๆ ตรงนี้นะคะที่พี่เจี๊ยบบอกค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามาจากหน้าโรงงานนะคะ ที่บอกว่าโกดังตรงนี้จะเป็นส่วนของการเก็บไม้วัตถุดิบนะคะ เรามาดูกันว่าก่อนที่ไม้จะเข้ามากองตรงส่วนนี้ค่ะ รถจะผ่านเข้ามาตรงนั้น แล้วก็จะมีการลงไม้ดึงไม้เข้ามาแล้วก็จะมาตั้งเป็นกอง แต่วันนี้ค่ะ
ก็ไม่ต้อง
โชคไม่ดีที่ว่าเขาไม่มีการลงไม้เพราะว่าทำไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ส่วนของตรงนี้ที่มีพนักงานคัดไม้นะคะ เนื่องจากว่าไม้ที่เรารับเข้ามาเนี่ยเป็นราค่ะ เป็นเชื้อราเขียวๆแบบนี้นะคะ เกิดราก็คือเหมือนไม้มันชื้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็คือว่าเราจะใช้น้ำยาพ่นไปแล้วก็เอาไปเรียงโป่งเพื่อทำให้ไม้แห้ง แล้วก็รามก็จะออกเอาไปแปรรูปแล้วมันก็เหมือนไม้ก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิม นะคะ โอเคไหมค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนที่2ก็คือเป็นส่วนของการผลิตนะคะ เราจะไปในส่วนงานของผลิตทางด้านนู้นกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนที่สองกันแล้วนะครับไม่ทราบว่าตรงนี้เขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างครับ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นส่วนงานของตัดไม้เป็นส่วนของผลิตนะคะ ลักษณะของไม้ที่เราตัดออกมาแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าเสา ในกระบวนการผลิตเขาเรียกว่าเสา แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันว่าเสาเนี่ยในการประกอบเขา มีหน้าที่อะไรนะคะ ตรงส่วนนี้ ที่ตัดไม้จาก สมมุติว่าเมตร 10เราต้องการไม้เมตรหนึ่งเราก็ตัดออกค่ะ ตรงนี้ก็คือจะทำไม้ให้ได้ตามขนาดนะคะโอเคไหม เข้าใจ ค่ะ อันนี้จะเป็นหน่วยงานรีดไม้นะคะ การรีดไม้ในกระบวนการทำพาเลทก็จะเป็นการเอาไม้ที่ ได้ตามขนาดจากหน่วยงานตัดไม้นะคะ เอาเข้าเครื่องรีดเพื่อที่จะให้ ไม้ที่ได้เนี่ยค่ะเรียบแล้วก็สามารถนำไปประกอบเป็นพาเลทได้
นี่เป็นอะไรครับ
เป็นเศษไม้ที่เหลือทิ้งจากกระบวนการผลิต เราขายเป็นเศษ ค่ะต่อไปเป็นหน่วยงานแล่ไม้นะคะ การแล่ไม้ในการที่จะเอาไม้ไปทำพาเลทนะคะ ก็คือเอาไม้ที่ได้จากการตัดหรือรีด นำมาเข้าเครื่องแล่ จากไม้ที่หนานะคะ เราจะผ่าเป็น2ท่อน3ท่อน แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการหรือตามความหนาที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพื่อที่จะนำไปประกอบเป็นพาเลท ต่างไหม เห็นไหม เห็นบ้างแหละ ค่ะ ในส่วนของการประกอบพาเลทจะมีการนำไม้ที่ได้จากผลิตแปรรูปไม้นะคะ เข้ามาเตรียมเพื่อที่จะว่าเอานำไปประกอบเป็นพาเลทนะคะ ในภาพที่เห็นเนี่ยก็คือพนักงานจะนำไม้เข้าหน่วยงานหรือสถานีเพื่อที่ จะง่ายต่อการประกอบอะค่ะ มาถึงขั้นตอนการประกอบพาเลทเป็นตัวนะคะ พนักงานจะนำไม้ทั้งพื้นบนพื้นล่างมาใส่ในจิ๊กนะคะ เพื่อที่จะได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็นำปืนยิงตะปูนะคะ ยิงไม้ แล้วก็จัดเรียงไม้ให้ได้ตามแบบนะคะ พาเลทที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยเป็นตัวแล้วนะคะ จะนำส่ง conveyor นะคะ เพื่อที่จะจัดส่งไปยังหน่วยงาน ในส่วนของ QC นะคะ เพื่อจะ ถึงขั้นตอนการตรวจสอบก่อนนำไปเข้าเตาอบ พาเลทที่ประกอบเสร็จเป็นตัวเรียบร้อยนะคะ ทุกตัวจะถูกส่งผ่านเข้ายังเตาอบนะคะ เตาอบก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 เตานะคะ การนำพาเลทเข้าเตาอบ เพื่อที่เราจะอบพาเลท ด้วย heat treatment นะคะ เป็นกระบวนการที่นำความร้อนมาฆ่าแมลงศัตรูพืชที่อยู่ในตัวไม้นะคะ เพื่อที่ว่า เราจะสามารถเก็บ ถึงมือลูกค้าได้นานๆนะคะ พาเลทที่ผ่านการอบแล้วนะคะ จะถูกส่งมายัง โกดังเก็บสินค้าสำเร็จรูปนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะนำ พาเลทที่เราทำสำเร็จส่งต่อไปยังลูกค้านะคะ พาเลทหลังจาก ผ่านการเข้าเตาอบส่งถึงโกดังสำเร็จรูปนะคะ พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ก็จะจัดงานให้ได้ตามล็อตนะคะ แล้วก็จัดขึ้นรถส่งสินค้า เพื่อที่จะได้ นำไปส่งลูกค้าถึงมือลูกค้าอย่าง ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะ
ที่คอยเดินอธิบายขั้นตอนต่างๆใน โรงงาน Buranapa Group แห่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยครับ
ค่ะ
บริษัท Buranapa Group จำกัด
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับ โรงงานไม้พาเลท ชื่อว่า ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยตัดเอาก็ได้เนาะตัดได้ถ้าสบาย
ได้
เลส
ถ่ายเป็นรูปแล้ว
ถ้ามือเกินแล้วมันจะไม่ดี
นั่งดี
เขาเปิดเลยนะประมาณ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เริ่ม
ไม่ต้องคัดต่อไปเลย
ลืมว่า
ก็เอาใหม่ไม่ต้องพูดเพราะเดี๋ยวไปตัดออกเอง
สปันนับพี่เขานับพี่ได้
ไม่ต้องนับเอาเลยพูดไปเลย
เออ วันสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ บริษัท Buranapa Group จำกัด
ไปประกอบตามแบบที่ลูกค้าต้องการ แค่นั้นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงงาน Buranapa Group เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เราก็จะมาดูโรงงานกันนะคะ แล้วก็เตรียม
ทำถ่ายดิ
ขอขอบคุณพี่เฟียสที่เป็น พี่เฟียสอีกแล้ว
เจี๊ยบ